สวัสดีครับทุกคนใช่แล้วครับคุณดูฮะเหมือนว่าวันนี้จะมีในส่วนของมินิอัปเดตซึ่งเวลาตอนนี้ก็10:44พวกเองคงจะเรียนกันอยู่สินะแต่ไม่เป็นไรครับคนดูมา เรียนเสร็จก็ค่อยมาดูคลิปก็ได้นะซึ่งตอนนี้มันมีในส่วนของมินิอัปเดตเข้ามานั่นเองครับผมคุณดูค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นอย่างมากฮะเพราะว่าอัปเดตจริงก็จะเป็นวันเสาร์นั่นเองครับผมคนดูวันนี้เป็นวันศุกร์นะทำอะไรกันตอนนั้นอะเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนี่แหละครับที่ผมรอคอยดีนะผมตื่นทัน <laughs> ดีนะผมตื่นทันเหมือนจะแลกแคนโด candy กันอยู่นะครับผมพวกนี้ แล้วมาดูกันซิว่าจะเป็นอะไรนะในส่วนของอัปเดตนี้ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าเป็นเหมือนเขาว่าเป็นมินิอัปเดตคุณคนก็รู้แล้วแหละมันคือวันชาติอเมริกานั่นเองครับผมโอ้นี่ไงอีก15นาทีเราจะมีมินิอัปเดตวันชาติอเมริกานั่นเองโอเคจัดไปครับผมก็ถึงเราจะเป็นคนไทยแต่ว่าอัปเดตมาเราก็ <laughs> ก็เล่นนะครับผมเผื่อจะมีของดีแต่เห็นคร่าวๆแหละว่าจะมีในส่วนของนกแล้วก็ของตกแต่งตกแต่งสวนนะฮะก็สวยมากนะครับผมมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเขาว่าอัปเดตนี้มันเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับผมซึ่ง อัปเดตปกติก็จะมาพรุ่งนี้คือวันเสาร์เหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นบอกเขาไปออกเป็นร้านค้าเป็นร้านค้าธรรมดานะครับผมก็ยังดีก็ยังดีอัปเดตนะครับผมใช่ไหมตอนนี้เหมือนว่า ดีเจใจจะมาแล้วนั่นเองครับผมส่วนพรุ่งนี้ก็พวกเด็กโดดเรียนที่กำลังเล่น Grow a Garden อยู่ที่ร้านเกมใช่ไหมก็ดูพวกนี้ใช่หรือเปล่าพวกนายเล่นอยู่ที่ร้านเกมหรือเปล่าเอาละทีนี้ก็รออัปเดตก่อนละกันนะ15นาทีนะครับผมว่าตื่นเต้นว่ะขอดูซิมีอะไรขายบ้างมี Master สปริงเกอร์ขายหรือเปล่า ไม่ขายนะ Master Sprinkler มีแต่ godly ขายก็สามารถซื้อกันได้แต่ว่าลงคลิปนี้ไปก็ไม่น่าจะซื้อทันกันแล้วนะครับผมก็ดูฮะใช่ไหมไม่น่าซื้อทันนะครับผมแต่รอแอดมินก่อนละกันนะโอ้ผลใหม่อันนี้ผมยังไม่ได้เลยคนดูฮะผลนี้ยังไม่ได้เลยครับผม <laughs> ผลใหม่มันแพงว่าคนดูฮะไม่รู้แพงหรือเปล่านะฉันควรจะ run แอดมินอาบิวหรือเปล่าสลับ celebrate วันนี้นะครับผมก็ดีนะจะได้แบบว่าเก็บในส่วนของ สถานะด้วยนะฮะ mutation นะอุ้ยน่าขโมยจัดเลยคนดูฮะแต่ว่า <coughs> ไม่เอาคนดูเสียในหัวลมมาแล้วโอเคตอนนี้สถานะลมมาอยากได้สายฟ้าว่ะคนดูอยากได้สายฟ้าตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามาเยอะมากครับลมอะไรก็มาครับคนดูว่าตอนนี้ กันเล็กกัน วอยอะวอยทัสก็มานะครับผมสามารถที่จะเข้ากันมาได้ถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่ <laughs> ก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับผม <laughs> จะพูดทำไมหรือจะพูดทำไมเหลือไม่กี่นาทีแล้วเตรียมตัวครับผมมินิอัปเดตเล็กๆนะวันชาติอเมริกาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะ ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วแล้วไอ้หมอจะถือมูเมลอนทำไมวะจะถือทำไมวะ ดิสโก้ก็มาครับผมน้องๆก็อย่าลืมที่จะเล่นใน คอมโรงเรียนนะครับผมเพื่ออัปเดตนี้แต่ว่าตอนนี้เข้ามาตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วแหละ <laughs> พูดอีกทำไมวะพูดซ้ำกี่รอบแล้วเนี่ยขอให้ชาวอเมริกันทุกคนสนุกสนานกับวันชาตินะโอเคครับผมก็คนอเมริกันเหมือนกันครับอยู่เป็นคนชิคาโก้ครับเกิดอยู่ย่านชิคาโก้ ก็สนุกสนานครับผม <laughs> มั่วบ้านงานครับเป็นคนไทยแต่ขอมั่วบ้านงานคนอเมริกันนะครับผมป้า ว่า โอ้นี่คนอเมริกันของแท้เลยครับคนดูบอกเลยว่าดูยังไงก็ไม่ใช่คนไทยก็แย่แล้วครับคนดูครับ มาเป็น Winterfell เลยครับคนดูเอ้ยโดดเรียนใช่ไหมเองอ่ะเอ้ยโดดเรียนใช่ไหมการโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าถ้าหากมีกิจกรรมใหม่เข้ามาระหว่างเรียนแล้วก็โดดเรียนก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> โดดเรียนก็ดีเหมือนกันนะเอาล่ะเหลืออีก3 นาทีครับคนดูใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้แล้วมีการแจ้งเตือนตลอดและเหมือนโอ้แอดมินสวัสดีครับเจนเดียวครับ ขอ candy ได้ไหม <laughs> ขอ candy ได้ไหมเจนเดียวตอนนี้มาฟ้าผ่าแล้วเดี๋ยวรอให้ผลเก็บสถานะกันแล้วกันนะครับผมใช่ไหมโทบี้โทบี้ก็โดดเรียนเหมือนกันครับคนดูตอนนี้โทบี้ก็โดดเรียนเหมือนกันนะโทบี้ทำไมถึงไม่ไปเรียน กลับบ้านของเรากัน โอ้โอเค เป็น mini shop อีก2 นาทีโอเค อีก2 นาทีเป็น mini shop มานะครับผม <coughs> ไวเหมือนกันนะเนี่ยไวเหมือนกันนะเนี่ยครับผมน่าจะเป็นแบบแค่มาแค่ mini shop แหละผมว่านะ คิดว่าน่าจะมาแค่นั้นเพราะว่าเขาบอกเป็น mini update นะครับผมอาจจะไม่ได้มีมามากกว่านั้น เอาล่ะดีเจใจ is here มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเหลือ1 นาทีครับ มาบ่อยเนาะดีเจมาบ่อยเนาะขอละ ไม่ต้องมาเยอะก็ได้ โอ้มาแล้วคนดูฮะโอ้ตั้งนาฬิกาปลุก <laughs> นาฬิกาปลุกแป๊บนึงครับคนดูตอนนี้เหมือนว่าจะมาแล้วในส่วนของอัปเดตนะครับเห็นไหมคนดูอันดับแรกขออนุญาตไปซื้อไข่ก่อนละกันเพราะว่าอัปเดตหน้าเหมือนจะต้องใช้ไข่เยอะนะครับผมคนดูฮะอันนี้สำคัญมากใช้เสียแรงเยอะมากน้องๆก็ควรจะเก็บไข่ควรจะซื้อไว้ก่อนนะ โอเค แต่ดีเจยังคงอยู่ครับดีเจยังคงทำงานอยู่แม้จะอัปเดตแล้วนะครับผมทีนี้เราไปในส่วนของร้านค้าลับกันเลยก็คือตรงนี้นั่นเองฮะอ่ะมีส่วน NPC ใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับผมเอาล่ะมีอะไรโอ้ผลใหม่ก็มาครับผม Liberty Lily นั่นเองแล้วก็เป็นกล่องที่มีของข้างในวันนี้เนาะไว้ตกแต่งสวนตามสไตล์คนรักชาติอเมริกานั่นเองครับผมฮะผมคนอเมริกาก็จัดไปครับผมก็ดูอู้เขาบอกว่าผู้สามารถจุดได้เหรอ It's awesome โอเค จัดไปครับขออนุญาตซื้อก่อนเลย ซื้อได้7อันขออนุญาตซื้อ ซึ่งมันจะอยู่ประมาณโอ๊ย24 ชั่วโมงครับคนดูอีกนะฮะสามารถเลิกเรียนก็สามารถที่จะมาซื้อกันได้ แต่คุณสามารถซื้อตัวนี้ได้ถ้าเกิดคุณโดดเรียนนะครับผมไปครับ <laughs> พูดทำไมเคสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ แล้วก็ firework ก็คือพลุนะครับผมคุณดูฮะสามารถจุดได้ ก็มีทั้งหมด30 อันซื้อหมดแล้วกันเนาะอันละ74,000ถือว่าราคาไม่แพงสัตว์เลี้ยงก็ไม่แพงนะคุณดู7 ล้านเองแล้วก็อันนี้เป็นผลใหม่นะครับผมเป็น firework flower เป็นดอกไม้ประทัดนะครับผมโอเค ซื้อไปแล้วก็ Lily Liberty นะครับผม Liberty Lily อ่ะเรียบร้อยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่เป็นของใหม่อันดับแรกก็สัตว์เลี้ยงก่อนเลยครับ น่ารักมากตัวใหญ่นะฮะความสามารถคืออะไรวะ มาครับอันดับแรกปลูกนี่ก่อนเลยฮะ Liberty Lily ครับคุณดูผลใหม่นะ มันก็น่าจะสวยอยู่แล้วมั้งแต่ราคาก็ไม่จะ rare ไม่แพงเพราะว่ามันก็เป็นแค่ระดับ rare นะครับผมขออนุญาตอุ้ยก็ใหญ่ใช้ได้นะก็ดูฮะก็ใหญ่ใช้ได้นะครับผมเหมือนต้องรอโตนะครับผมอ่ะดูสัตว์เลี้ยงกันละกันนะก็คือน้อง eagle ตัวนี้นั่นเองครับ เป็นนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาเนาะก็ความสามารถก็ดูกันเลยว่าทำได้ ทุก 7 นาที ฟักไข่ไวขึ้น 70 วินั่นเองครับผมคนดูแล้วก็มีโอกาส 70% ที่จะคูณ 2 ด้วย อุ๊ย ตัวนี้ดีมากคนดูฮะ ชื่อเซล่าน้องชื่อเซล่านะครับผม ดีมากดีมากฮะ นี่ก็ยังไม่โตนะ <laughs> ยังไม่โตนะอ่ะเดี๋ยวเราปลูกในส่วนของผลอีกต้นก่อนแล้วกันนะเอ๊ะลืมไปเลยครับผมมันมีพลุด้วยนี่หว่า ลืมจุดพลุให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเค ขออนุญาตจุดพลุก่อนแล้วกันนะครับ มาครับ เป็นยังไงขอเดาว่าเป็นธงชาติอเมริกาใช่ไหม โอ้โหผิดคาดเป็น Grow a Garden ครับผม ผิดคาดนึกว่าเป็นธงชาติอเมริกาอ่ะต่อมาเป็น ผลใหม่นะครับผมดูเป็นผลแบบ legend เนาะผล firework หรือว่าพลุดอกไม้นั่นเองครับผมดูซิเป็นยังไง ขอรดต้นไม้ด้วยแล้วกันนะจะได้ไวๆนะอุ้ย ผลนี้โคตรสวย ขอเดาน่าจะเก็บเลยขายเลยหรือเปล่านะครับผมใช่ไหมน่าจะเก็บเลยขายเลยนะอันนี้ว่าคนดูฮะเหมือนว่าจะเก็บแล้วเก็บเลยจริงด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูราคาแล้วกันนะว่ามันจะแพงหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะแพงหรอกนะครับผมผมว่าพอๆกับ bamboo ขอเดาพอๆกับ bamboo นะครับผมพอๆกับไม้ไผ่ใช่ไหมเอาลองดูนะ ราคาอุ้ย130,000ก็โอเคนะราคาถือว่าใช้ได้นะครับผมคนดูถือว่าใช้ได้เลยตอนนี้ก็14วินาทีนะครับผมใกล้ได้เวลาที่นกของเราได้โชว์ความสามารถแล้วนั่นเองครับผมโอเคมาดูกันเลยฮะว่าเป็นยังไง บินขึ้นฟ้าแล้วก็จุดพลุคนดูแล้วก็ลดเวลานะครับผม70นาทีคูณ2นั่นเองครับผมคนดูฮะประมาณนั้นเลยก็ สลับในส่วนของอัปเดตดีก็วันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวขอไปตัดคลิปก่อนนะคนดูครับผมฮะผ่านไปไม่กี่ทีเหมือนว่าสามารถจะซื้อซ้ำได้นะไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะบั๊กหรอกมั้งผมว่าไม่รู้ครับขออนุญาตซื้อก่อนแล้วกันนะคนดูสัตว์เลี้ยงนั้นมาแค่24ชั่วโมงนะครับผมคนดูก็ควรจะซื้อไว้เพราะว่ามันไม่น่าจะกลับมาแล้วนะฮะนอกจากที่จะมาปีหน้าทีเดียวนะครับผมอุ้ยผลก็มาใหม่เหรอซื้อครับเท่าเดิมหรือว่าคนดูฮะอย่าบอกมันซื้อซ้ำได้นะอันนี้อย่างที่บอกดูว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันคุ้มกับอัปเดตรอบหน้ามากเพราะว่าเหมือนอัปเดตรอบหน้ามันต้องใช้ไข่เยอะนะครับผมใน eagle เนี่ยมันสามารถช่วยในการฟักไข่ใช่ไหมครับผมว่าไข่ได้ไวเนาะแล้วก็ในส่วนอัปเดตรอบหน้าเนี่ยและซึ่งมีคลิป spoil จากแอดมินนะครับผมว่าเจนเดลเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง
You guys have done it now, okay?
อันนี้ ไม่น่า ใช่นะ ครับ
Gift shop is going to become a traveling merchant.
ก็จะบอ กว่าตอนนี้มี shop ขายแล้วน่าจะอันนี้ครับผมอ่ะ
What's up, guys?
ซึ่งอัปเดตรอบหน้าเนี่ยเขามีคลิป
Dinosaurs.
spoil มาให้ดูว่าเป็นร้านค้าประมาณนี้ครับผมปกติแล้ว
I'm going to show you one really cool thing about looking
เราผลมาแลกใช่ไหมล่ะครับผมแต่รอบนี้เหมือนว่า เป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมฮะ
trade pets for dinosaurs. So, oh, what's a rooster?
เราต้องเอา DNA ของ สัตว์นะครับผมคุณดูฮะมา
Okay.
ใส่ประมาณนี้นะครับผมก็เท่ากับว่ารอบหน้าไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้ครับมาดูเพราะว่าเน้นแบบ
I'm going to talk to Graham. Take the pet.
meta ฟักไข่ล้วนพอเราทำการใส่นะครับผมคุณดูก็จะมีส่วนของนี่เป็นกิจกรรมเนาะประมาณ
Cool.